แต่ปรากฏว่าก็ไม่เป็นนะไปตรวจสายพันธุ์เอสายพันธุ์บีก็ไม่เป็นแต่ว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าไอไอหนักมากไอมาเป็นเดือนแล้วค่ะก็เลยเวลาพูดพูดเนี่ยเดี๋ยวลมมันเข้าเองก็ต้องวิ่งไปไอแค่นั้นเองก็อาจจะมีหลุดหลุดออกมาบ้างแค่นั้นก็เลยบอกไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นล่าสุดก็ไปไปหาหมอไป check up
ใช่ก็ไปพ่นไปทำทุกอย่างเพื่อให้แบบให้หายเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เสียงมันก็ยังแต่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่เสียงยังเปลี่ยนไม่มันยังยังไม่หายดีเท่าไหร่
อันนี้เป็นแค่อาการแค่ตรงนี้ไม่มีอาการอื่น
อย่างอื่นไม่มีอะไรค่ะแค่ไอค่ะไอไอร้อยวัน
เออ
ค่ะ ไอร้อยวัน
ไอไม่หาย
อ่ะเป็นไงพี่แอนกับเรื่องนี้ในที่สุด
หนึ่ง
ก็ถึงวันนี้สักที
หนึ่งในร้อยใช่ค่ะคือ เมื่อกี้มีเรื่องอยากจะพูดเยอะแต่ว่าไม่อยากไม่อยากไม่อยากรบกวนเวลาของนักแสดงคนอื่นอยากให้คนฟังนักแสดงพูดมากกว่าคือแอนอะ สิ่งแรกที่แอนอยากเห็นคืออยากเห็นต่อกับย่า มาเจอกันเพราะว่าย่าแล้วก็ได้ลองกับนักแสดงอิสระ ที่ที่เขาทำงานข้างนอกอย่างต่ออะไรเงี้ยมันเป็นเคมีใหม่ๆที่เรารู้สึกว่า อย่างน้อยก็เป็นกำไรคนดู